สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 29 มีนาคม 2565 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาเจอเป็นครั้งแรกนะครับถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม สำหรับคนเข้ามาดูใหม่ๆก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆมาลงจะได้แจ้งเตือนให้ ท่านได้ทราบก่อนใครเลยนะครับผม ครับ สูตรนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ก็ สถิติ 16 งวดหลุด 1 งวดนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูทิศทางการเดินของสูตรนี้นะครับเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผมเรา มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้ไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 1 เดือน 4 2566 สูตรนี้จะเดินต่อได้อีกหรือไม่หรือว่าสูตรนี้จะหลุดอันนี้ผมก็ไม่ทราบได้นะครับผมก็ทำไปตามสูตรนะครับ ก็เตือนกันทุกคลิปสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม เรามาดูทางเดินของตัวเลขกันก่อนนะครับว่า มันเข้ากี่งวดหลุดกี่งวดนะครับผมงวดแรกนะครับผมเราคำนวณได้4 5 6นะครับผม3ตัวบนออก5 8 3ก็จะเป็น5นะครับเข้า หลักร้อยบนนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้5 6 7นะครับ3ตัวบนออก3 3 2 2ตัวล่างออก8 3สำหรับงวดนี้หลุดนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้0 1 2 3ตัวบนออก7 0 3นะครับ ก็จะเป็น0นะครับเป็น0เข้าหลัก10บนนะครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับสูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับมาได้ทั้ง110หน่วยบนนะครับผม บางทีก็มาล่างนะครับผม งวดต่อมาเราคำนวณได้890นะครับ3ตัวบนออก669นะครับก็จะเข้าที่หลัก หน่วยบนนะครับสำหรับ0มาที่หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับผม ก็จะเป็นนี้นะครับนี่นะครับ0เข้าล่างนะครับ9เข้าบนนะครับผมงวดต่อมาคำนวณได้1 2 3นะครับ3ตัวบนออก106ก็มาที่หลักร้อยนะครับแล้วก็มาที่หลัก10ล่างนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้456นะครับ หวยออก106นะครับก็จะเป็น6นะครับมาที่หลักหน่วยบนนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้789นะครับ789หวยออก789นะครับ อันนี้เข้า3ตัวนะครับผมครบ3ตัวบนเลยนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้901นะครับ3ตัวบนออก805นะครับก็จะเข้าที่หลัก10บนแล้วก็เข้าที่หลัก10ล่างนะครับก็คือ0ตัวนี้นะครับที่เข้า งวดต่อมาคำนวณได้3 4 5นะครับ3ตัวบนออก093 2ตัวล่างออก14นะครับก็จะเป็น3ตัวนี้นะครับเข้าที่หลักหน่วยบนแล้วก็4ตัวนี้ มาเข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับผมงวดต่อมาคำนวณได้890นะครับ3ตัวบนออก196นะครับ2ตัวล่างออก58นะครับผม9ตัวนี้เข้าที่หลัก10บนนะครับ8ตัวนี้เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้789นะครับ3ตัวบนออก519นะครับผม2ตัวล่างออก47นะครับผม9ตัวนี้ก็จะเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ7ตัวนี้ก็จะเข้าที่ หลักหน่วยล่างนะครับผมหลักหน่วยล่างงวดต่อมาคำนวณได้456นะครับ456 3ตัวบนออก411นะครับผม ก็จะเป็น4ตัวนี้นะครับไปที่หลักร้อยบนนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้3 4 5นะครับ3 4 5 3ตัวบนก็จะออก417นะครับ417ก็จะเป็น4ตัวนี้นะครับที่เข้าหลักร้อยบนอีกแล้วนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้4 5 6นะครับ4 5 6 3ตัวบนออก652นะครับก็จะเป็น56ตัวนี้นะครับ6เข้าที่ หลักร้อย5เข้าที่หลัก10บนนะครับผม งวดต่อมาคำนวณได้5 6 7นะครับ3ตัวบนก็ออก8 7 3นะครับ ก็จะเป็น7ตัวนี้นะครับผมเข้าที่ หลัก10บนแล้วก็เข้าที่ หลัก10ล่างนะครับผม ทีนี้เรามาดูหลักการวิธีคิดคำนวณของสูตรนี้นะครับผม มาดูกันนะครับที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับผม ก็ ประจำงวดวันที่1นะครับงวดวันที่1เดือน4 2565นะครับผมเรามาดูกันนะครับผม นี่เลยนะครับผมนี่เลยนะครับเราก็จะใช้หลักแสนนะครับผม แล้วก็ บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวกด้วยหลัก หน่วยท้า หลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับผมหลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับ ตำแหน่งที่เรา จะเอามาคิดคำนวณนะครับก็จะเป็นหลักแสนและก็ หลักร้อยหน้าครั้งที่1หลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ หลักแสนคือ0นะครับ แล้วก็หลักร้อยหน้าครั้งที่1คือ4หลัก หน่วยหน้าครั้งที่1คือ0นะครับผม คือ0นะครับผม โอ้ทำไมหลายจังเพราะฉะนั้นประจำงวดวันที่1เดือน4 2566เราก็จะได้3 4 5นะครับ3 4 5นะครับผม ฟังเสียงเอานะครับผม ประจำงวดวันที่1เดือน4 2565เราก็จะได้3 4 5นะครับผมเพราะว่า0บวก4ได้4 4บวก0ก็จะได้4ลด1แต้มบวก1แต้มนะครับเราก็จะได้3 4 5นะครับผมตามนี้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม